เอ้าเป็ยังเง่นเนาะมาเท่าเป็นยังไม่เท่าปนยังมาม่เท uh, ่าเป็นยังมาเปชกพักชกพักอ๋ออันนี้มันลูกอะเป็นลานอันนี้เปนเป็ดอกแคมเนาะเจ้าเป็นยังไงแคมนะเอาเอาไปคายอรงนไอไออารมณ์บ้นึงเนาะ มาพี่มะถ่าวพี่มะถ่าวเบิ้งในถุงมาเถ่าวมีอย่างไรว่าอยู่ในถุงมาเถ่ามีอย่างไรเน่ไม่พักพักพักมีอย่างพักนอกที่เอาไปใครอ่ะบ่ฮะกินเอาไปกินอ๋อที่นี่มเถ่าไปสวนมะเตะก็ทำได้มาเถ่าวชื่อหยัง mới Suyên Suyên phong Sư phong Sư Phong? Ừ bán đi này đơn sáng này, sớm đi mất đồn sáng tạo sớm bán đi mất ồ, sáng tạo sớm mất đơn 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 เทาเมฆก็ได้เขาเงียนี่ว่ะเขาเขาขมอ๊องย่างเราขมอมอหนึ่งขอ๊ข่อ๋อขมอหนึ่งอันนี้แม่นดอกแคมน้อยชิตต้ไปใครอ่ะอืมอ๋อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้เราดอกแคมของน้องสายพ่นว่าชิตต้ไปขครสมมุติไปใครมัดนี่ได้จักพันฮ้โอ้โหโเขาสร้างเขาจะสร้างเป็นโลโลโลเท่าไหร่อะโล่สิบพัน เราสิบพันเราเรามื่อนี่ก็ได้สิบพันปอระโอ้โหโอ้่เอาไปสิบไปพันอือโอแล้วเดินเราไปห้องเย็นกับไก่อ่ะไก่ไก่หรืว่าักษาพุ่งยางยางไปจักสมงหอดสมงสมงหนึ่งแล้วเวลาไปเย็นเองเห็นเท่าไรไปยางยาง รถทิพย์ก็บ่มีรู้จักก็บ่มีอ๋ออ๋แล้วไปวเรียนแล้วเข้าไปกินนําอะ่ะว่าไปเรียนแล้วเข้าไปกินนําเลยเนาะไปหมดมือเลยเนาะไปหมดออพี่น้องว่าน้องลูกจกบ้านองซานี่ย่างไปเียนนี่ชั่วโมงนึงก็ห่างไกลดอยู่พ่อแม่พี่น,อน,อน้องก็กปงเป็นตปาขานี่นแหละก่อนที่ฮอดโรงเรียนก็ไกลนี่ไปมบ้านเนาะอื ฮาถูกอันนี้เป็นมเมถาเพวรนนี่เป็นหลานเพึนนน่นเนาะแล้วนี่ไปตัดยุทธวนมาเนี่ยจะไปเฮือนเนาะอ่าขอบใจขอบใจเรื่อาขอบใจเ้เื่องเมถาวรเลยเออคือว่ามีแนวพักแนวที่ว่าลูกตรงการตะกินเนาะในอันนี้มเมถาวาเก็บไว้กินตอนแรกเนาะอือเออเอ่อโอเค,อเควเุฒิยัง เดินทางมากเลยเห็นพวกเป็นสาวบ้านเนาะเขากำลังเตะแขมมาที่สวนเนาะหลายคนอยู่สบายดีน้องๆสบายดีไปยังมามาสบายดีสบายดียด <c oughs> อ๋ <c oughs> อเขาอายเขาเจ้าอายโอ้เป็น่ยัง้ายถุงกันเนาะ ตาซอนไลฟ์พี่น้องสบายดีเอ้ยสบายดีสบายดีอันนี้มันดอกแคมอ่ะดอกแกนในเปรที่เปรไปขายโอ้ไปขายเขาชื่อชื่นี่โลเท่าไรก่อโล11,000ปีไปแล้วไปสร้างขายเลยอ่ะบ่โอ้ได้ไปตากก็น้องโอ้ขอบใจขอบใจเออขอบใจขอบใจ,อ,บใจ,อ,บใจอ่าไลฟ์ แบกสมควรเนาะแม่พี่นอนะ้องเนาะว้าเดวบื้อพระเจ้าก่อนอาตัดมาที่สวนเพี่หน่อยสบายดีสบายดีเอ้ยโอ้คุณดาคือทีน,นักดีเนาะเนาะปตาจอนพุ่งไงพี่น้องตีจนถมหัวเลยเอ้ย,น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 ,อยนักนะักน<อ>ักเยอะแยะเออยนักเนาะเนาะอันนี้จนได้เอาไรเอาว่าโทษขี้เงข้ามหน้ามาโอา้โอ้ไม่เามาท่าเฮ้าได้เนาะ โอเคโอเคพ่อแม่พี่น้องบ่าอวนไปตางเครื่องอยู่คุณละอยู่ในเมืองบนมาแล้วก็เราเลยเห็นนานาชาวบ้านเขาปีกเขมปีกยังมาขายก็เลยลงท้ายทางขวเจ้าเนี่ยโอเคพ่อแม่พี่น้องขอกระชืมือแล้วบ่าวขอวนก็เช็ดไหขอตัวลากลับไปก่อนคนกุ้ล่างชิตก